Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just
สวัสดีชาวแก๊ง ROV ทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมา สามวันนะ สองสามวันนะ ไม่มีคลิปลงครับผมเออมันช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ เดี๋ยวก็จะ re-rank นะครับผมก็เราก็เล่นแบบชิลๆไปนะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับ เกมนี้ ชนเลนกับอ่า ชาร์ลอตนะครับผม ทีมตรงข้ามแม่งเป็นเบลดัมโลมาผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ แม่งชอบฝังฝังแต่ผมอะ เออมันเป็นโรคอะไรไม่รู้นะฟอร์เรนมัน ถ้าฟอร์เรนแม่ง ulti ปุ๊บแม่งฝังปั๊บอะ แล้วเราก็จะไม่ได้รำไงประเด็นอะ แต่ว่าเกมนี้ก็ไม่แน่นะครับผม พยายามอย่าให้โดนมันฝังก็พอ จะพยายามนะครับเออ คำว่าพยายามแม่งไม่มีอยู่จริงนะครับผมยังไงครับชาลอตปลาดอกเข้าหัวลำประเดบไปไหนครับปลาดอกดับมาดิ ถึงกับต้อง flick หนีนะครับถ้าไม่ flick นี่โดนนะครับผม เพราะว่าผมยังมี flicker อยู่นะ สามารถ flicker ปาดอกเข้าหัวได้นะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับผมชาร์ลอต เพราะว่าอุลตร้าแมนตัวนี้มันไม่ธรรมดานะครับ ตัวแจกอันดับหนึ่งครับผมฮัลโหล ของแท้ ต้องชนสเต็ปโยกเท่านั้นนะครับผมฟอร์เรน ตัวแจกโนหนึ่งครับ ยังไงปาดอกเข้าเอาย่า อย่าแมงพุ่งหนีมันพุ่งหนีแม่ ยังหวะดียังหวะดี เฮ้ย มาแล้วกูเปิดแม่งก่อนเลยมันยังไม่สี่ครับลำได้ไปไหนครับ ไปกันต่อลาบูบูรอด้วยฮัลโหลโอ้โอ้อยู่โอ้หนืดเอ้าตายก่อนอีกเสีย flicker ฟรีครับแต่ไม่เป็นไรยังได้ตัวหลังอยู่แล้วชื่อหลบหลบหลบมาข้างหลังปาดอกข้างหัวลำลำไปได้มาหนึ่งตัว อ้าวอยู่เยอะนะเข้ามาอย่างนี้ก็ตายนะครับโอ้โหชาร์ลอต ไม่น่าเลยอ่ะ เข้ามาใหม่อ่ะ ลำอย่างเท่นะแต่ลำอยู่กลางวงครับผมเออ ระบำเจ็ดแฉกระบำดาวเจ็ดแฉกใช่ป่าวะผมเรียกถูกป่าวะเออระบำอะไรสักอย่างเออสตาร์สตาร์อะไรชื่อ ulti เขาอะ ลำแบบนี้ก็เป็นปุ๋ยครับ คืออยู่เยอะจริงๆก็ไม่น่าเข้าแล้วนะ แต่เป็นผมผมก็เข้าครับเพราะว่าจังหวะนั้นมัน เข้าได้เข้าหมด เข้าไม่ได้กูก็จะเข้าอะประมาณนั้นนะครับผม ผมเล่นชาหลอดผมก็เข้าแม่งหมดอะ ก็เห็นเลือดน้อยไงเออเลือดน้อยก็ต้องเข้านะครับแต่ว่าพอดีแม่งไม่โดนไง เข้ามาต้องโดนด้วยไงทีนี้มันระบำไม่โดนไงประเด็นนั้นมันอยู่ระหว่างกลางนะครับผม ฮีโร่ทีมเราแม่งอยู่รอบๆนะครับแต่มันลำอยู่ตรงกลาง เฮ้ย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 เพื่อนเอามังกรนะครับต้องไปช่วยเพื่อนกันนะ อ่าฮะ ไปแล้วจ้า ulti เข้าหัวได้มาหนึ่งตัวครับ ตัวที่สองต้องมาแล้วตัวที่สองต้องมาแล้วสวยได้มาอีกหนึ่งตัว ปาดอกเข้าหัวครับลามลามไปมันฝังยังวะลามไปสวยได้มาสามครับผม สลิมต้องโอ้โหจะกะว่าจะฟาดคิวซะหน่อยแม่ เจอ เจอนวดลุมอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะ ถ้าลุมแล้วรอดก็ ถือว่า คุณมีของดีนะครับผม มวยตัวนี้นี่เชิงดีอยู่นะ แต่ว่าข้างบน ปาดอกโอ้โห อันตีเข้าหน้าไปเลยครับไปไหน มาเลยครับปาดอกเข้าหัวลำลำไป ยังไงจังหวะ flicker โอ้โหแม่งไม่โดนโอ้โหเออขอโทษขอโทษแต่กูมีหมัดไง พี่มีหมัดน้อง เฮ้ยหนืดชิบหายแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยดอก แม่งไม่ถึงดอกโอ้โหจบละ ตอนนี้ผมกำลังวิจัยการออกไอเทมเซตใหม่ๆอยู่นะครับผม เพราะว่าผมเบื่อกับการเล่นเซตเดิมๆแล้วนะ เดี๋ยวกำลังวิจัยอยู่นะครับว่าเซตนี้มันจะเฟี้ยวหรือเปล่า เกมนี้ชิ้นแรกผมจะออกไปรองเท้า cooldown นะครับลำไปก่อนลำคาป้อมอุ้ยไม่โดนไม่โดนชิบหายแล้วแต่ยังได้อยู่ยังไงโอ้ยมันมี ulti มาดอกเข้าหัวเออเดี๋ยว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 เบาดำมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่งกะว่าจะได้ป้อมมันเออเจ้าป้าป้า เดี๋ยวกูไม่โดนค่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอครับผม เราไม่มี skill เราอย่ามั่วนะเพราะว่าซีซีเยอะนะทีมตรงข้ามอ่ะ ตอนนี้ช่วยเพื่อนก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เข้ามั่วไม่ได้นะถ้าไม่มี ulti อ่ะ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วโดนงัดโดน slow นี่เดินไม่ออกนะตายได้นะครับผมเฮ้ยมันฝังแล้วว่ะ ฝังแล้วแบบนี้ ulti เข้าหัวครับป้อมได้ป้อมมาแล้วปาดอกโอ้โหมวยแม่งถ่ายหนีเย้ยจบแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับ flicker เข้ากับหม่อมครับผมได้มาหนึ่งตัวผมพี่มีหมัดน้อง พี่มีหมัดน้องโอ้โหตายยังตายอยู่ดีกู อืมแต่ว่าเราได้มาสอง kill ครับสวย เฮ้ยไอเซตเซตนี้ work กว่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวถ้าเซตนี้มัน work เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปการออก item นะครับพลังแฝงนะ ก็ผมยังไม่เคยทำเลยนะการออก item นะ ส่วนใหญ่ก็เล่นของ top เซิร์ฟนะครับผม ก็เลือกเอามันมันอยู่ที่สถานการณ์นะครับผมกายเดินมาครับนี่ฮะไปไหนครับไอ้โอ้โหมัน ulti หลบไปข้างหลังอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยไม่มี passive แต่ว่าไปแล้วไปแล้วจ้าได้มาหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อนรี ulti มาให้ครับแต่ยังไม่ใช้ครับผมเฮ้ย ใครมาครับอุ้ยจ้าเฮ้ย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 แล้วมันฝังกูอีกแล้วไง ไอ้นี่มันติดฝังด้วยแต่ว่ารอดอยู่นะน่าจะรอดนะ โอเคครับ เรามีโลมอยู่ใกล้ๆเราไม่กลัวมึงฝังแล้วนะฮัลโหลบอดัม แต่ว่า ใจเย็นนะครับเพื่อนเราไม่มีนะ เดี๋ยวเราจะไปเจอสามเจอสี่เดี๋ยวมันจะลำบากเรานะครับผมก็ต้องแบบใจเย็นด้วยนะตอนนี้เกมเราค่อนข้างนำนะครับผม ผมยังไม่เคยทำคลิปสอนการออกไอเทมพลังแฝงเลยวะ คิดจะทำอยู่นะแต่ก็ยังไม่มีเวลานะครับผม เฮ้ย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 เชิบปุ๊บปั๊บโอ้โหมัน flick หนีแต่ว่าได้อยู่ผม flick ตามปาดอกเข้าหัวได้มาหนึ่งตัวจังหวะนี้บอลด้ามไม่น่ารอดนะครับผมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้า skill สองเข้าไปปุ๊บกลัวแม่งงัดกูแน่ มันต้องมี skill งัดอยู่นะครับผมเราก็ต้องระวัง skill งัดมันด้วยนะ ไฮเตบอกลำโหด เกือบโหดครับเพื่อนใจเย็นยังไม่โหดเท่าไหร่ ถ้าโหดนี่กูต้องเก็บ mega แล้ว พูดไปเรื่อยอ่ะ เขาเรียกแบบว่า ทีมดีนะครับ ใครเฮ้ยเจ้าปั๊บปั๊บหลบหลบหลบได้ ulti ไปก่อนครับผมแล้วมันฝังกูอีกแล้ว โอ้เยอะเยอะเลยทีนี้กูงานหยาบแล้วบีหมัดเว้ยเพื่อนโอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ ซีซีเยอะว่ะไม่ไหว ออกรองเท้า cooldown มันก็จะหนืดๆหน่อยนะครับผม เกมนี้ที่ผมไม่ออกรองเท้าเกาะกับการตีตีก็เพราะว่าผมจะเอา cooldown นะ เพราะว่าผมเล่นหมัดเฮอร์คิวลิสนะครับผม ไอเทมหมัดนะถุงมือ ไปไหนครับ ไปไหนมันฝังกูอีกแล้วโอ้ เฮ้ย มันเป็นอะไรกับผมวะ เออ มาดิเพื่อนลากมาแล้ว ulti เข้าหัวกูเห็นนะมึงฝังไปแล้วอะ เอ้ยเจ้าโหเก็บดอกผิดชิบหายแล้วอยู่ไกลเกินน่าจะเก็บดอกข้างก่อนแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เอาดอกเข้าหัวโอ้โหดอกโอ้โห ดอกตกแบบเนี้ยแม่งเอ้ย นึกว่าตั้งค่าผิดไม่ใช่ แม่งปลาดอกโดนตัวหน้าไงดอกกระเด็นออกข้างออกข้างหลังไงเออจบเลยโอ้ เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมจะขึ้นมันเกาะสะท้อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทีมตรงข้ามก็เริ่มแรงแล้วนะ กายภาพทีมตรงข้ามก็มีแอตทิดนะครับผมแล้วก็ ชาร์ลอตแล้วก็สลิมนะครับสลิมนี่แม่งแรงนะถ้า late game มันมีของเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยนะ teamfight นี่สำคัญนะครับผม เฮ้ยป้อมล่างเฮ้ยแล้วมวยกูยืนทำไมวะน่ะ หลุดเลย เรียบร้อยมวยกูไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันจะลัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคครับเราได้อยู่ไม่เป็นไรเอ้ยโอ้โห stun อะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอ้โหโดนขาด ulti โอ้ เฮ้ย ulti ไม่ได้เลยอะผมกดอะไรไม่ได้เลยโอ้โหแม่งซีซีอะไรเยอะแยะวะนะโอ้เกม เมื่อกี้นี่ได้โชว์นะถ้า ulti โดนอะ แม่งไม่โอ้ไม่ไม่ได้อะ มันขัดอะไรเยอะแยะวะ เอาใหม่หืมเฮ้ยจะโหปลาดอกว่าวชิบหายแล้วตามตามกูจะฆ่ามันมึงชอบฝั่งกูอะฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันเพื่อนสวยมันตาย อันติเข้าหน้าไปเลยได้นะครับผมจังหวะนี้ เอาหลังก่อนแต่หมัดหมัดเด้งมาแล้วตอนนี้ ยังไงเฮ้ยผมอยากจะชิงคีบไปล่อมันมาแต่ว่าป้อมแม่งตีแรงเลย กลัวลำไม่ตายแล้วโดนป้อมเราโดนจะเราจะโดนป้อมตีตายไงผมก็เลยไม่อยากเข้านะเออจะแม่นซะด้วย แครอท แหม มอมเหยิน ไอเหยินตัวนี้นี่มันเอา ปลาดอกแม่นซะด้วย ป้อมมันเพื่อนตีป้อมมัน ตีไปตีไปสวย เฮ้ยจะปุ๊บปั๊บหลบว่าจะเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 มันจะฝังกูอีกแล้วมันมาแล้วได้อยู่ครับผมอันตีสวนไปมาดอกหัวอือหืออือหือตายตายอือหือ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสลิมอย่าลากมาเพื่อน โอเคครับมีเพื่อนมารับเกือบแล้ว เกือบแล้วไงแม่ เกือบไม่รอดแล้วเออ เราได้เกาะสะท้อนมาแล้วชิ้นสุดท้ายเราจะขึ้นเป็นเกาะเกิดนะครับผม หรือไม่ก็ออกเป็นดาบกัน damage ก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะครับแต่ว่าอันนี้ตอนนี้คือเซตทดลองอยู่นะกำลังวิจัยอยู่นะครับว่าเซต เซตไหนมัน work นะ ออกชิ้นไหนก่อนดีชิ้นหลังนะครับชิ้นไหนออกหลังนะครับ นี่ก็เรียกทดสอบทดสอบ แต่ผมว่าเซตนี้มันก็ได้อยู่นะ ต้นเกมมันก็จะตายยากหน่อย โอ้ อืมอืมอืม โอ้โหเก็บไม่โดนดอกได้อยู่ โอ้แม่งฝังกูอีกแล้ว เอออ่ะเออเออเออดีดีดีเออดีดีดีแม่งกูไม่ต้องทำอะไรแล้วโอ้โหเดินไม่ออกเลยแม่งเอ้ย เราจะไม่เปลี่ยนรองเท้านะครับผม เราจะใช้รองเท้า cooldown เราจะไม่เปลี่ยนรองเท้า concept เราคือรองเท้า cooldown นะครับ เพราะว่าเราต้องการปาดอกแบบต่อเนื่องนะ เผื่อเราเก็บดอกไม่ครบนะครับผม จังหวะนี้มาแล้วกู flicker เอาก่อนเลยไม่รู้ได้ใครเนี่ย อ่าฮะมึงฝังไปแล้วมั้งเนี่ยฝังยังวะไม่รู้ว่ากูรอมึงก่อนมึงเล่นกูเยอะอืมอืมตายไปซะฝังกูจังเลยนะฮึฮึ เฮ้ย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 บนเพื่อนไปดูบนหน่อย ชิบหายแล้วกูต้องกลับแล้ว ไม่ได้แล้วหน้าบ้านแล้วโอเคมวยกลับนะครับผม แต่ว่าแอดทิดไปช่วยนะผมว่าผมต้องกลับว่ะ แม่งมีแวนการ์ดนะครับผม มันมาแล้วแล้วแต่กูมาแล้วไง ไปไหนครับ ตามครับผม ตามไปตามหรอโอ้โหไม่โดนที่หายแล้วตามตามไปเรื่อยๆ ตามตามวิ่งตามไปตามไปอย่าให้มันรอด อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด ของขึ้นแล้วของขึ้นแล้วโดนฝังเยอะเกิน โอเคครับเดี๋ยวเราเซตเขียวรอนะ ไปไหนชาลอตโอ้โหไม่มี creep ไม่เอ้ย ถ้ามี creep แล้วมึงโดนแน่อ่ะ creep มาแล้ว passive ไม่มีแจ๋ว ไปแล้วจ้า พี่มาแล้วน้องอืมมันฝังกูอีกแล้วโอ้โหเบาดำกูขอโทษกูผิดอะไร แม่งเอ้ยขายก่อนขายก่อน อืมเอ้ยตายตายตายโอเคมีฮิวมีฮิวมีฮิว โอ้โหอีแม่งกับฝังแต่กูอะโอ้อะไรวะ จังหวะต้องรวมแล้วเพื่อน ก๊อตเกิดแล้วเพื่อนรวมรวมรวมเอาก๊อตเอาก๊อตฮัลโหล ทันหรือเปล่าวะ แม่งมีเบาดั้มมาดิ เมดเราโซนนะครับผม แต่ว่าผมต้องไปโซนแล้ว รอให้กูรอให้เพื่อน รอมัน ได้ต้องได้แล้วหนึ่งตัวเจ้าโหอันติว่าว เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนหนืด ได้อยู่ไปปาดอกเข้าหัวลำลำมันฝั่งกูจังเลยกูจะแค้นแค้นมากหืมหืมอืมได้มาหนึ่งตัวเออเออไม่ได้โอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้โหสตาร์ทโอ้โห อันติโอ้โหแม่ง เฮ้ยโดนระบำแตกโอ้โหแม่งไม่ทันอือเฮ้ยอ้าว อ้าว อ้าว กำลังอะไรวะเนี่ยอ้าวคีปตีป้อมแตกอ้าว ไม่ได้มอง minimap อ้าวอะไรวะนะ ผู้เล่นคนที่หกเลยวะเนี่ย อืมเป็นไปได้ ผมก็ลืมมองอ่ะบวกเพลินไง เวลาบวกเนี่ยบางทีแบบลืมตัวนะลืมไม่ได้มอง minimap นะครับผม แต่คือเราได้สามทางแล้วไง คือเราจะเอาก๊อตนะเมื่อกี้ เออเซตนี้แม่งก็ได้นะทำเป็นเล่นไปนะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับสำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊ก